แรงม้า สามร้อยหก ม้า มีแค่ สามพัน คันทั่วโลก สวัสดีค่ะ อยู่กับแจมนะคะ วันนี้นะคะ ข้างหลังของแจมเนี่ย วันนี้จะพามารีวิวรถมินินะคะ เจ ซี ดับเบิลยู จี พี นะคะ อันนี้เป็น อ่ะพี่ปั้นขับก่อน ลูกค้ามา ลูกค้ามา เดี๋ยวเราเก็บก่อนค่อยถ่าย อ้าว
หืม
ไม่ใช่ลูก โอ้ยอุตส่าห์หลบแหมคนเขาถ่ายวิดีโออยู่ไม่มองเลย แล้วป้าไปไหนมานึกว่าอยู่ฝั่งนู้น
ไม่เห็น ก็ไปเอารถ
รถอะไร
อ่ะ
รถเพื่อน ฮะ
ของแก
รถหนู ทำไมมาเร็วจัง
ก็
อันนี้ก็ อันนี้รถนี่ให้จริงๆไหมเนี่ย หรือว่าอำกันเล่น
เอาก็จริงนี่ใครจะไปอำแก
ทำไมให้อ่ะ เพิ่ง
เอาก็สัญญากันไว้แล้วนี่ฉันก็ให้แก
จริงเหรอ
อืม
อ๋อ นี่คือออกไปข้างนอกไม่ได้อยู่ฝั่งนู้น คือออกไปเอารถมาเอง
อืม
โอ้โห ซึ้งใจ โอ้โห อันนี้คือบอกให้เขาเตรียมถ่ายให้ด้วย ไลน์ไปบอกคุยกันไว้
อืม เหรอ
ก็โอ้โห ตายแล้ว ซึ้งใจจังเลยวันนี้ทำงานอยู่อยู่ดีๆ ก็ได้ของขวัญนะคะ ก็ซึ้งใจ
ก็ ขับดีๆแล้วกัน
ขับดีๆ ขับดีๆ แน่นอนค่ะ รถคันใหม่ เดี๋ยวรอดูกันต่อนะคะ ก็คลิปนี้นะคะ ไม่ต้องสวัสดีแล้วเนาะ หรือว่าสวัสดีก็สวัสดีนะคะ อยู่กับแจมนะคะ คลิปนี้ก็พิเศษแล้วนะคะ อย่างที่เมื่อกี้พี่ๆหลายคนเห็นไปนะคะ ก็ รถคันใหม่มาแล้วนะคะ ก็วันนี้นะคะก็อยู่กับรถคันใหม่ของแจมนะคะ รุ่นอะไรนี้ก็ยังไม่รู้เลย เพราะว่ารถเพิ่งมาเมื่อกี้นะคะ เพราะว่าป้านี่เลย ไปขับมาให้นะคะ ก็ หนูก็อยากจะถามป้า เพราะว่าหนูมีแค่ว่าหนูบอกป้าหนูอยากได้พอร์ชสองประตู ซึ่งตอนนี้ก็ได้รถสองประตูมาแล้วนะเป็นรถพอร์ชแต่อยากรู้ว่าอันนี้มันคือรุ่นอะไรแล้วทำไมถึงเลือกรุ่นนี้ให้หนู
อันนี้ก็เป็นรถ Porsche เก้าหนึ่งหนึ่ง นะครับโมเดล เก้าเก้าสอง เป็นรุ่น Carrera S นะครับ ซึ่ง ผมว่าโดยโดยรวมแล้วเนี่ย หนึ่ง Porsche เนี่ยเป็นรถที่ everyday use นะครับสามารถใช้ได้ทุกวันเหมือนเหมือน จี ที อาร์ แต่ว่า จี ที อาร์ เนี่ยมันจะดูผู้ชายไปนิด ค่อนข้างเป็นผู้ชายไปหน่อยก็ อย่างว่าเราก็มีลูกผู้หญิงก็ ให้อะไรให้มันให้มันเหมาะสมกับเขาหน่อยเขาก็โตแล้วนะครับ ก็เลยเลือกเลือกรถคันนี้ให้ นะครับ
แต่สีนี่ก็ยังต้องมีความแบบแมนนิดนึงเนาะยังไม่ได้หวานจุ๊บจุ๊บอะไรเงี้ยก็ยังสีก็ยังเป็นคลาสสิกคลาสสิกหน่อยสีดำใช่ไหมป๊า
ใช่ ใช่
แต่ว่าไปเล่นลูกเล่นเห็นหนูแอบเห็นมาเมื่อกี้ภายในก็ยังแบบไม่ได้มีความแมนดิบไปดำในทั้งคันเนาะข้างในก็ยังเป็นเบาะสีแดง
ใช่
ก็เดี๋ยวให้ป๊าพาหนูเดินดูรอบรถนะคะเพราะว่ารถเนี่ยเพิ่งมาจำยังไม่ทันได้ดูอะไรมากมายเลย
คันนี้ก็เป็น Porsche Carrera เก้าเก้าสอง นะครับเป็นรุ่น Carrera S นะครับ ซึ่งรุ่นนี้เนี่ย จุดเด่นของเขาเนี่ยก็คือในรูปในเรื่องนอกจากรูปทรงแล้วเนี่ยนะครับ ซึ่ง ปกติแล้วเนี่ย Porsche เนี่ย ถ้า เป็นรุ่นก่อนหน้านี้ก็คือเป็นรุ่นเทอร์โบกับรุ่น Carrera เนี่ยจะมีความแตกต่างกันที่ตัวบังโคลนหลัง ซึ่งตัว Carrera เนี่ยจะมีโป่งหรือบังโคลนหลังเนี่ย เล็กกว่าตัวเทอร์โบ แต่ตัว เก้าเก้าสอง เนี่ย โป่งหลังจะจะจะมีขนาดเท่าตัวเทอร์โบเลย
โป่งคือ
ช่วงหลังนี้
ครึ่งหลังใช่ไหม
เพราะฉะนั้นเนี่ยสังเกตง่ายๆว่าเมื่อไปเทียบกับ Carrera รุ่นเก่าเนี่ย เขาจะดูใหญ่กว่า
อืม
นะครับเพราะว่าโป่งเขาใหญ่กว่า
โป่งก็ใหญ่กว่า
รวมกระทั่งถึงการให้ล้อเป็นอุปกรณ์มาตรฐานมาเนี่ย เป็นล้อออปชั่นล้อหน้าเนี่ยขนาดยี่สิบนิ้ว และข้างหลังเป็นขนาดยี่สิบเอ็ด ยางก็ข้างหน้าเป็นสองสี่ห้าหลังเป็นสามศูนย์ห้านะครับ เพราะนั้นก็ก็ก็เลยทำให้รถเขายิ่งดูใหญ่ขึ้น
อืมเพิ่งเห็นเมื่อกี้รถเพิ่งจอดได้ สิบกว่านาทีนะคะมีการติดสติกเกอร์ของขลังเห็นใครๆเขาว่าติดสติกเกอร์อันนี้แล้วแรงม้านี่เพิ่มขึ้นใช่ไหมป้าสติกเกอร์ของขลัง
แล้วก็รวมกระทั่งไฟ นะครับที่จะค่อนข้างยาวตลอดจะยิ่งทำให้รถคันนี้ดูดูกว้างขึ้นดูใหญ่ขึ้นครับ แล้วก็สัญลักษณ์บ่งบอกถึงรุ่นรถ นะฮะ
Carrera S งั้นเดี๋ยวลองไปดูภายในรถคร่าวๆกันก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยมารีวิวรอบหน้า
กุญแจอืมพอนั้นก็จะล็อกเอง เบื้องต้นเราแหย่ไว้นี่ เห็นไหม อืม ก็สามารถเปิดได้เลย
ขึ้นไม่ได้ อย่างที่บอกไปนะคะด้านในก็คือเป็นสี
สีแดงจ้ะ
สีแดงเลือดหมู
สีแดง
ก็ ไม่ได้แมนแบบถ้าเป็นรถส่วนตัวป้าเขาก็คงเอาดำไปทั้งคันเลยใช่ไหมป้า
ใช่
ตามสไตล์ โหคันนี้นี่เสียงดังมากเลยนะเสียงท่อเขาปะ
แล้ว เอ่อตอนช่วงช่วงเราสตาร์ทตอนแรกเนี่ยมันจะดังอยู่แล้วเพราะว่ารอบเครื่องยนต์กระสูง จะสักพักหนึ่งเนี่ยเดี๋ยวพอรอบเขาจะกลับลงมาอยู่ที่ปกติ
ก็จะปกติไม่ได้ดังอะไรมากมาย
ใช่คือท่อเขาจะเงียบแต่ยกเว้นว่าเราเปิดโหมดสปอร์ต
อ๋อมันก็จะดังเพราะมันเป็นสปอร์ต น้ำจิ้มสักเล็กน้อยนะคะ
แล้วก็ ค่อนข้างจะเป็นอะไรที่ ทันสมัยสำหรับรถรุ่นนี้
เพราะว่ามัน connect ทุกอย่างในนี้
ใช่
ทั้งโทรศัพท์อินเทอร์เน็ตแล้วก็ปรับทุกอย่างใช่ไหม
ใช่จะเป็นระบบทัชสกรีนหมด
เราปรับทุกอย่างได้ตรงนี้หมดเลย
แล้วก็มีกล้อง สามร้อยหกสิบองศา นะครับ
แต่กล้องนี้ก็ยังชัดสู้เทสลาไม่ได้ <laughs> กล้องเทสลานี่อึ้งอึ้งสุดแล้ว
เนี่ย
อันนี้คือสปอร์ตใช่ไหม ตายแล้ว อืม
นี่ก็จะเงียบ
โอ้ ห่างกันหลายเดซิเบลเลยนะบอกเลย ก็ยังไงนะคะเดี๋ยวแจมเนี่ยขอไปลองใช้รถก่อนนะคะแล้วเดี๋ยวจะมาทำคลิปแยกนะคะเป็นคลิปรีวิวรถคันที่สี่ของแจมนะคะแต่ไงคลิปนี้ก็จะต้องขอกราบพระคุณคุณพ่อผู้อันเป็นที่รักและก็เป็นคุณพ่อที่ประเสริฐที่ให้ของขวัญเอ่อในการตั้งใจการทำงานมาประมาณสี่ปีที่ช่วยนะคะก็
ก็
ยังไงก็จะสัญญาว่าจะตั้งใจทำงานนะคะให้ดีให้เยอะกว่าเดิมนะคะแล้วตอนนี้ก็มีหลายโปรเจกต์นะคะก็จะพยายามตั้งใจทำให้มันสำเร็จ
ก็คันสุดท้ายแกแล้วฉันก็คงไม่ซื้อให้แกใหม่แล้วแกหลังจากนี้ก็คือแกต้องซื้อแกเองแล้วล่ะ
หรอ
นะ
ก็ยังไงนะคะก็เดี๋ยวเจอรีวิวกันได้ในคลิปต่อไปนะคะสำหรับรถคันที่สี่ของแจมยังไงคลิปนี้แจมต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะสวัสดีค่ะ ก่อนปิดคลิปนะคะเมื่อกี้เผลอปิดคลิปไปแล้วก็ยังไงนะคะคลิปนี้ก็จะต้องขอมาออกมาขอขอบคุณคุณพ่อนะคะที่เออ เรียกว่าซื้อรถใหม่นะคะเป็นรถคันที่สี่ให้แจมนะคะก็คือรถ Porsche Carrera S นะคะสีดำคันนี้นะคะแล้วก็ต้องขอขอบคุณพี่ๆในช่องนะคะที่คอยเป็นกำลังใจให้แจมนะคะไม่ว่าจะแจมจะลงคลิปไหนเนี่ยพี่ก็เป็นกำลังใจนะคะอาจจะทำให้คุณพ่อเห็นว่าโอเคแจมโตขึ้นพยายามทำให้คนรู้จัก TKF Racing ของเรามากขึ้นนะคะก็ยังไงแล้วต้องขอขอบคุณพี่ๆในช่องด้วยนะคะแล้วก็ ยังไงนะคะตามที่เมื่อกี้ป๊าป๊าพูดไปนะคะนี่เป็นรถคันสุดท้ายที่จะซื้อให้แล้วนะคะก็ยังไงแล้วนะคะฝากโปรเจกต์ใหม่หน่อยนะคะว่าใครสนใจนะคะรถ Nissan จี ที อาร์ ทุกรุ่นนะคะรถป้ายแดงมือหนึ่งนะคะ warranty โดย TKF Racing และ Highway Auto นะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เลยนะคะหรือว่าจะเป็นรถมือสองนะคะไม่ว่าจะเป็นรถ Nissan จี ที อาร์ นะคะ Fairlady หรือ Supercar รถ premium car นะคะสนใจฝากซื้อฝากขาย turn นะคะก็ติดต่อได้ที่เบอร์นี้เหมือนเดิมเลยนะคะยังไงแล้วนะคะก็ฝากโปรเจกต์ใหม่นะคะแล้วเดี๋ยวจะมีโปรเจกต์ใหม่อะไรเพิ่มขึ้นมาอีกนะคะก็ยังไงฝากพี่ๆนะคะช่วย support แล้วก็ช่วยเป็นกำลังใจให้แจมด้วยนะคะก็ตั้งใจขยันทำงานตอนนี้นะคะสะสมเงินตั้งแต่วันนี้เลยนะคะเพราะว่าเพื่อเป็น เงินทุนในรถคันที่ ห้า ของแจมนะคะ ก็ยังมองไม่ค่อยเห็นอนาคตเท่าไหร่นะคะ ว่ารถคันที่ห้าเนี่ยจะเป็นรถอะไรนะคะ ก็เดี๋ยวขอดูก่อนนะคะ ว่าแต่ละโปรเจกต์เนี่ยจะเออรันไปได้เข้าไหนนะคะ แต่ยังไงแล้วนะคะ ก็จะต้องขอขอบคุณพี่ๆในช่องนะคะ ที่คอยเป็นกำลังใจให้ แล้วก็ขอขอบคุณครอบครัวที่บ้านด้วยนะคะ ก็ยังไงคลิปนี้นะคะ ลากันอีกรอบนึงนะคะ ยังไงเป็นกำลังใจให้แจมด้วยนะคะ และเดี๋ยวมีคลิปต่อไปจะมารีวิวรถคันใหม่รถคันที่สี่ของแจมนะคะ เจอกันได้ใหม่อีกรอบนึงนะคะ ในคลิปต่อไปวันนี้ต้องขอตัวลาไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ